กลุ่มเสือคาบดาบนะครับ ตอนเย็น มาแล้ว กลับมาดื่มน้ำแถวนี้ นู่นไง พี่ทัพพีกับทรพาเนี่ย อยู่นู่นนะ นี่มาดูตอนเย็นนะครับ ไกลๆ นั่น กลุ่มของเสือคาบดาบ หญ้าตัวนี้ก็เยอะนะ ให้กินนะทั้งปีนะ หญ้าตัวนี้ จะมีแต่กลุ่มเสือคาบดาบ กับกลุ่มของทัพพีมากินนะ ให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเธอ